สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอนิเมะที่ฉายบน Netflix ไปรับชมได้เลยครับ Bleach เทพมรณะ เรื่องนี้ Netflix เอามาฉาย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตอน จากอนิเมะทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก ตอนนะครับ Naruto นินจาจอมคาถา เป็นเรื่องราวของ Naruto ตอนเด็กนะครับ มีให้ดู สองร้อยยี่สิบ ตอน ก็คือจบภาคเด็กเลยครับ Hunter x Hunter มีให้ดู หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตอน เรื่องนี้ผมชอบภาคกรีดไอแลนด์มากเลยครับ แต่ฉากต่อสู้ยกให้ภาคกองโจรเงามายาแล้วกันนะครับ Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร เป็นเรื่องราวของกิลด์ Fairy Tail ที่เคยเป็นกิลด์จอมเวทอันดับหนึ่ง มีให้ดู สอง ซีซั่นนะครับ เป็นซีซั่นที่ สอง และซีซั่นที่ สาม ส่วน The Movie มีให้ดูอีกหนึ่งภาคครับ แขนกลคนแปรธาตุปี สองพันสาม เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซี มี ห้าสิบเอ็ด ตอนจบครับ แขนกลคนแปรธาตุปี สองพันสิบ เรื่องนี้ไม่ใช่ภาคต่อนะครับ แต่เป็นการเอาภาคปี สองพันสาม มารีเมคใหม่ เนื้อเรื่องจะเหมือนกันแค่ต้นเรื่อง มีทั้งหมด หกสิบสี่ ตอนจบครับ Black Clover ณ โลกแห่งหนึ่งที่เวทมนต์คือทุกสิ่ง แอสตาได้ไปสอบเข้าหน่วยอัศวิน เพื่อที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ มีให้ดู ห้าสิบเอ็ด ตอนนะครับ มาแนวฮีโร่กันบ้างนะครับ One Punch Man เรื่องนี้พระเอกเก่ง คงไม่มีใครไม่รู้จักพี่ลนซ่าหมัดเดียวจอดของเรานะครับ เรื่องนี้มีให้ดูสองซีซั่นนะครับ มาแนวฮีโร่รุ่นเล็กบ้างนะครับ My Hero Academia มิโดริยะ เด็กหนุ่มไร้อัตลักษณ์ที่ได้สืบทอดพลัง One for All เรื่องนี้พระเอกจะค่อยๆเก่งตามเนื้อเรื่องนะครับ ยอดนักปรุงโซมะ เป็นเรื่องราวของโซมะ เด็กที่เข้าเรียนโรงเรียนสอนทำอาหาร โรงเรียนที่มีนักเรียนจบเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ มีให้ดู สี่ ซีซั่นนะครับ เจ็ดสิบสาม ตอน ผ่าพิภพไททัน ในโลกที่มนุษย์ต้องเอาชีวิตรอดจากไททัน โดยหลบอยู่หลังกำแพงที่สูงถึง ห้าสิบ เมตร มีเพียงหน่วยสำรวจเท่านั้นที่จะสามารถต่อกรกับไททันได้ มีให้ดูถึง ห้าสิบเก้า ตอนเลยนะครับ ดาบพิฆาตอสูร เป็นเรื่องราวของทันจิโร่ที่ไปเป็นนักล่าอสูรเพื่อจะช่วยน้องสาวสุดแสนน่ารักของเขาให้กลับมาเป็นมนุษย์ โดยมังงะของเรื่องนี้ทำยอดขายสูงสุดของปี สองพันสิบเก้า มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบหก ตอนนะครับ ห้องเรียนลอบสังหาร เป็นเรื่องราวของนักเรียนห้อง สาม อี ที่ต้องฝึกวิชาลอบสังหาร เพื่อที่จะฆ่าสัตว์ประหลาด ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนพวกเขานั่นเองนะครับ มีให้ดูสองซีซั่น สี่สิบเจ็ด ตอนครับ Sword Art Online เป็นอนิเมะแนวติดอยู่ในเกมนะครับ ภาคนี้เป็นภาคแรกเลยนะ ที่แจ้งเกิดเทพทูคิริโตะ มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอนครับ Sword Art Online Alternative Gun Gale Online เรื่องนี้เป็นภาคแยกของ Sword Art Online นะครับ โดยจะมีตัวละครหลักเป็นหญิงสาวตัวน้อย คนนี้นะครับ ในเรื่องจะใช้อาวุธปืน มีให้ดู สิบสอง ตอนครับ ผีปอบโตเกียว เป็นอนิเมะดาร์กแฟนตาซี เลือดสาด เรื่องนี้พระเอกจะค่อยๆเก่งนะครับ มีให้ดู สาม ซีซั่น สี่สิบแปด ตอนครับ เทวทูตแห่งโลกมืด เป็นอนิเมะแนวดาร์กแฟนตาซีอีกแล้วครับ เรื่องนี้พระเอกเป็นมนุษย์ที่ถูกแวมไพร์เลี้ยงไว้เพื่อกินเลือด เขาเป็นเด็กคนเดียวที่หนีออกมาได้และต้องการแก้แค้นแวมไพร์ มีให้ดู สอง ซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอนนะครับ ซิลิอุส เดอะเยเกอร์ เพชฌฆาตล่าแวมไพร์ มาแนวแวมไพร์อีกแล้วนะครับ เนื้อเรื่องหลักก็จะเล่าถึงกลุ่มเยเกอร์ กลุ่มที่มีไว้เพื่อไล่ล่าแวมไพร์โดยเฉพาะ มีให้ดูหนึ่งซีซั่น สิบสอง ตอนครับ ร้อยคนพลังจิต เป็นอนิเมะแนวพลังจิต เรื่องนี้พระเอกเก่งสุดๆ แต่ไม่แสดงออก มีให้ดูสองซีซั่น ยี่สิบห้า ตอน มันผิดหรือไง ถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยน ซีซั่นสอง เรื่องนี้เป็นแนวต่อสู้แฟนตาซี มีให้ดูหนึ่งซีซั่น สิบสอง ตอน แต่เป็นซีซั่นที่สองนะครับ คมดาบแห่งออราโทเรีย เรื่องนี้เป็นภาคแยกของเรื่องเมื่อกี้นะครับ แต่เรื่องนี้จะเล่าในมุมมองของเจ้าหญิงนักดาบ ชื่อว่าไอซ์ ซึ่งเป็นตัวละครที่พระเอกชอบนะครับ ในเรื่องจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับซีซั่นหนึ่งนะครับ รีเซ็ตชีวิต ฝ่าวิกฤตต่างโลก มาแนวต่างโลกกันบ้างนะครับ เรื่องนี้พระเอกฟื้นมาในต่างโลก และมีพลังที่ทำให้เกิดใหม่ ก่อนที่จะถูกฆ่า มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบห้า ตอนนะครับ เกิดใหม่ทั้งที ก็เป็นสลามไปซะแล้ว มาแนวต่างโลกอีกแล้วครับ เรื่องนี้เริ่มที่พระเอกถูกฆ่าในโลกของตัวเอง และมาเกิดใหม่เป็นสลามที่ต่างโลกครับ แต่เป็นสลามที่มีระบบคอยช่วยเหลือด้วย ยิ่งกว่าเทพทูอีกครับ มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอน ศึกตำนานเจ็ดอัศวิน หรือเรียกอีกชื่อว่าเจ็ดบาป มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอน และ The Movie อีกหนึ่งภาคนะครับ ศึกตำนานเจ็ดอัศวิน นักโทษแห่งท้องนภา เมใจ การผจญภัยของซินแบก เรื่องนี้ใน Netflix ใช้ชื่อว่ามากินะครับ แต่จะเรียกเมใจหรือมากิ ก็ขอให้รู้ว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งภาคนี้เป็นภาควัยเด็กของซินแบกที่เป็นราชาแห่งเจ็ดคาบสมุทรในเรื่องหลักนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องเฟดนะครับ เรื่องนี้จะมีให้ดูถึงห้าภาคเลย โดยเนื้อเรื่องหลักจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงจอกศักดิ์สิทธิ์ ยกเว้นภาค Fate Grand Order นะครับ ที่เนื้อเรื่องจะต่างออกไป เกต หน่วยรบตะลุยโลกต่างมิติ เป็นอนิเมะต่างโลกอีกแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นหากโลกที่เราอยู่สามารถข้ามไปโลกแห่งแฟนตาซีได้ โดยเรื่องนี้จะพูดถึงกองกำลังญี่ปุ่นที่เข้าไปสำรวจโลกอื่นโดยผ่านเกต มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอนนะครับ ล่าอสูรกาย เรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่น ล่าอสูร พระเอกมีพลังแฝง เรื่องนี้มีหนึ่งซีซั่น สามสิบเก้า ตอน Goblin Slayer เป็นอนิเมะแนวดาร์กแฟนตาซี เนื้อเรื่องจะเน้นไปที่การล่ากอบลินนะครับ เรื่องนี้ก็จะออกเถื่อนๆหน่อยนะครับ มีหนึ่งซีซั่น ผู้กล้าสุดแกร่ง ขี้ระแวงขั้นวิกฤต แนวต่างโลกอีกแล้วครับ โดยที่พระเอกถูกอัญเชิญมาเป็นผู้กล้า ซึ่งมีพลังมากมาย แต่เขาดันเป็นคนขี้ระแวง เลยต้องเก็บซ่อนพลังไว้ มีให้ดูหนึ่งซีซั่น สิบสอง ตอนครับ Overlord จอมมารพิชิตโลก เรื่องนี้เป็นแนวติดอยู่ในเกมนะครับ พระเอกเก่งตั้งแต่แรก จะเรียกว่าเป็นพระเจ้าก็ได้นะครับ มีให้ดูสามซีซั่น สามสิบเก้า ตอน The Movie อีกสองภาคนะครับ Berserk เรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่น ดาร์กแฟนตาซี เลือดกระจาย มีให้ดูสองซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอนครับ No Game No Life เนื้อเรื่องจะเป็นพี่น้องที่เป็นเกมเมอร์ขั้นเทพ ถูกอัญเชิญไปต่างโลก ที่ทุกอย่างเดิมพันด้วยเกม มีให้ดูหนึ่งซีซั่น สิบสอง ตอน และมี The Movie อีกหนึ่งภาคนะครับ โรงเรียนสัปยุทธ์เอสโทริก เป็นอนิเมะ แอคชั่น พระเอกเก่ง เรื่องนี้เกี่ยวกับคู่พี่น้องที่เข้าไปเรียนในโรงเรียนต่อสู้ครับ มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอน มือปราบผีพันซาตาน เรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี พระเอกมีพลังแฝง มีสองซีซั่น สามสิบแปด ตอนนะครับ ผู้กล้าโล่ผงาด พระเอกถูกอัญเชิญไปต่างโลกและได้เป็นผู้กล้า ซึ่งอาวุธที่ได้ก็คือโล่ที่มีพลังโจมตีเท่ากับศูนย์ มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบห้า ตอนครับ จอมมารต่างโลกกับบริวารสาวนักอัญเชิญ เป็นแนวอัญเชิญมาต่างโลกอีกแล้วครับ แต่คราวนี้พระเอกถูกอัญเชิญไปเป็นจอมมาร มีให้ดูหนึ่งซีซั่น สิบสอง ตอนนะครับ อาคาเมะสวยสังหาร เรื่องนี้เป็นแนวต่อสู้ ลอบสังหาร เนื้อเรื่องจะ dark dark หน่อยนะครับ ถูกจัดอยู่ในเรทสิบแปดบวก มีให้ดูหนึ่งซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอนครับ หน่วยผจญคนไฟลุกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน่วยดับเพลิงพิเศษนะครับ ที่ต้องต่อสู้กับปีศาจไฟ มีให้ดูสองซีซั่น ยี่สิบเก้า ตอนครับ มาแนวกีฬาบ้างครับคุโรโกะโนบาสเกตเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมบาสเกตบอล ตัวละครหลักก็จะเป็นคุโรโกะที่มีพลัง wind walk ในตอนแข่งนะครับ เรื่องนี้ตอนแข่งพลังก็จะโอเวอร์หน่อยๆ สนุกมากภาพสวยมากครับเรื่องนี้มีสามซีซั่น เจ็ดสิบเจ็ด ตอน มาต่อด้วยวอลเลย์บอลไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน เรื่องนี้เป็นทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนมัธยมปลายคาราซึโนะมีสี่ซีซั่น เจ็ดสิบสาม ตอน และ The Movie อีกสี่ภาคครับ โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ เรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นนะครับ มีสามซีซั่น สามสิบเก้า ตอน บากิอนิเมะแนวต่อสู้เลือดสาด เนื้อเรื่องก็จะเป็นการต่อสู้เพื่อหานักสู้ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ถูกจัดอยู่ในเรทสิบแปดบวก มีสามซีซั่น สามสิบเก้า ตอนครับ กำปั้นอสูรโทคิตะ เรื่องนี้มาแนวเดียวกันกับบากิเลยนะครับ ถูกจัดอยู่ในเรทสิบแปดบวกเหมือนกัน มีสองซีซั่น ยี่สิบสี่ ตอนครับ โนรางามิ เทวดาขาจร เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซี ต่อสู้ โดยมีตัวละครหลักเป็นเทพเจ้าเล่ร่อน มีสองซีซั่น ยี่สิบห้า ตอนครับ อาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนกับตำนานปราสาทลอยฟ้า บางคนอาจจะรู้จักในชื่ออาจารย์จอมเวท เนื้อเรื่องจะเป็นอาจารย์สุดขี้เกียจที่จำใจมาสอนเวทมนต์ให้กับโรงเรียนเวทมนต์ มีหนึ่งซีซั่น สิบสอง ตอนครับ